คนที่อยู่เมืองหนาวก็จะประมาณนี้แหละ หิมะตกลงมาก็ต้องฝาดออก ถ้าไม่ฝาดออก มันละลายเนี่ย มันจะลื่นมาก เขาทำไมต้องพูดว่ามันละลายแล้วมันจะลื่นมาก เพราะว่าเวลามันละลายแล้ว มันไม่ได้ไหลลงไปที่อื่นใช่ไหม มันก็ยังค้างอยู่ อุณหภูมิมันติดลบ มันก็จะเย็น กลายเป็นน้ำแข็งลื่นหนักกว่าเดิมอีก คือตักหิมะออกจากทางเดินลงไปเนี่ยไปเชื่อมกับ เห็นไหมข้างหน้าข้างๆอ่ะ ก็จะมีคนอื่นตักไว้ก่อนแล้วป้าก็จะตักแค่หน้าบ้านไปเชื่อมกับเขา นั่นหมายความว่า มีคนอื่นเขาตักให้ก่อนหน้านั้นแล้ว ทางยาวลงไปถึง ลานจอดรถ ป้าก็จะตักแค่ตรงนี้ ตักแค่หน้าบ้านเราไปชนกับเขา แต่ว่าหิมะข้างล่างมันจะค่อนข้างแข็งอะตักได้แต่ข้างหน้ามัน